ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า ลุงเบสทำอะไรเวอร์ชั่นไกลมาก ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ใน ismp อีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปเป็นเดือนก็อย่างที่รู้กันนะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเลยนะเพราะว่าติดเรียนนั่นเองนะแต่ก็ยังมาไลฟ์อยู่เกือบทุกสัปดาห์เนาะก็เดี๋ยวผมจะมาพาดูนะว่าในไลฟ์ที่ผมทำทำอะไรบ้างก็บางคนก็อาจจะทันดูนะบางคนก็อาจจะแบบไม่เคยดูเลยนะอ่ะก็เดี๋ยวผมพาดูอย่างแรกนะครับมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละนะที่เราเคยสร้างกันเนาะก็คือช่วงนี้ผมไม่ได้กลับไปที่ฐานของเราเลยนะครับอยู่แถวนี้อย่างเดียวอย่างแรกเลยนะทุกคนจะสังเกตได้ว่าไฟมันรู้สึกแปลกๆไหมมันมีความแบบดูดีนะครับถ้าเราเอา light block มาดูเนี่ยเราก็จะเห็นแบบไฟแบบเป็นระเบียบนะครับอันนี้ก็ได้ลุงเบสมาช่วยจัดแสงให้นะครับนี่ลุงเบสแกก็จะแบบสมมติตรงนี้มีโคมไฟใช่ไหมข้างล่างลุงแกก็จะวาง light block ไว้นะครับเพื่อที่แบบไฟตรงนี้ติดใช่ไหมฟึบตรงพื้นก็จะมีไฟของดวงนี้อะไรเงี้ยนะมันก็เป็นไฟหลอกๆนะแต่ว่าแบบโอ้โหสวยงามนะแล้วมอนไม่เกิดด้วยนะนะก็ thank you นะครับลุงเบสส่วนรถตรงนี้ก็มีสองคันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมว่าเรามาสร้างอีกสักคันหนึ่งแล้วกันในคลิปนี้แล้วก็อัปเดตตรงนี้นะครับนี่จากตอนแรกที่มีแค่ถนนใช่ไหมตอนนี้ก็มีนี่มีไฟแล้วนะก็คือไฟเหมือนตรงสะพานตรงนู้นนะก็คือผมก๊อปมานั่นแหละแล้วก็ตรงนี้มีดินมีนิดนึงนะฮะแล้วก็มีแบบตรงทางก็จะมีเส้นด้วยนะครับนี่เส้นสำหรับทางรถยนต์เนาะซึ่งมันก็ไม่มีรถหรอกแล้วก็ตรงนี้มีการทำถนนออกไปนะแตกออกไปเส้นหนึ่งไปตรงนู้นนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเนาะอันนี้ก็หมอบอสก็ทำการตัดเส้นใหม่ตรงนี้นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะเพราะว่าในไลฟ์มันก็มีเวลาค่อนข้างจำกัดนะเนาะอ่ะอย่างข้างล่างตรงนี้ก็มีแบบว่าทางอ่ะนี่เดินข้างล่างแบบริมน้ำใช่ไหมอ่าระดับน้ำเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับหมอก็มาเพิ่มทางปั่นจักรยานด้วยนะให้สีเขียวนี่เออก็เฟี้ยวดีนะเนี่ยปั่นแบบปั่นลงอุโมงค์ตรงนี้ด้วยเออแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีทางน้ำไหลมานะครับ ก็คือจะคู่กันไปแหละนะอ่ะอย่างตอนนี้ก็คือผมวางไฟเองนะครับเห็นไหมเวลาเราวางก็จะแบบ เละเทะวางแบบระยะห่างพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดลุงเบสมาจัดนะครับลุงเบสก็จะแบบเนี่ยอย่างตรงนี้มีไฟแล้วลุงเบสก็จะแปะตรงนี้อะไรเงี้ยแปะตรงข้างล่างนี้นะครับอ่าเรียกได้ว่าเป็นนักจัดแสงนั่นเองนะครับ อ่ะก็ตรงนี้มันยังว่างๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างอะไรในอนาคตนะครับก็รอดูนะครับหรือว่าใครมีไอเดียก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นนะทุกคนตอนนี้เราเห็นบ้านเราแบบ เนี่ยเป็น <laughs> กระจกเป็นตารางแบบนี้นะครับซึ่งผมเห็นกี่ทีก็แบบไม่ชินนะแบบบ้านเราแบบมันแบบตาลายจังเลยนะเมื่อกี้ถามหมอแล้วนะครับนี่ mod กระจกเชื่อมกันมันมายังนะหมอบอกมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปอัปเดต mod นิดนึงนะดูดิโอ้โหแบบโอ้โหโลกกูรูโอเคก็เดี๋ยวผมไปอัปเดต mod นิดนึงนะครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคเราจะเปลี่ยนภายในสาม สอง หนึ่งมาแล้วจ้า นี่แหละของจริงบ้านที่คุ้นเคยมันต้องเป็นแบบนี้สิไม่ใช่โลกกูรูมาก็เดี๋ยววันนี้เรามาสร้างรถคันใหม่กันหน่อยดีกว่านะซึ่งรถที่ผมจะสร้างนะครับก็คือรถจากเรื่องสกูปปี้ดูนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าเราเอามาไว้ชั้นสองบ้างก็ดีเนาะตรงเนี้ยอ่าตรงนี้มันยังโล่งอยู่เลยอาจจะจอดไว้สักแถวๆตรงนี้ก็ดีเนาะมันตรงกันไหม เอาให้มันแบบเยื้องๆกันนิดนึงอ่าจะได้แบบไม่จงใจกันไปตรงนี้แล้วกันก็มันจะเป็นรถตู้เนาะรถตู้ที่เขาเอาไว้แบบตามล่าผีอะเออในเรื่องเดี๋ยวผมเริ่มจากล้อแล้วกันนะล้อเนี่ยอ่ะมันจะได้แบบ mark ง่ายๆอ่าเพราะเดี๋ยวมันเลยออกไป <laughs> เลยออกไปเยอะแล้วมันแปลกๆนะฮะแล้วก็ตัวรถมันจะเป็นรถสีฟ้าเนาะแล้วก็มีลายสีเขียวเล็กน้อยอ่ะเราก็วางโครงมาก่อนจะเป็นรถตู้เนาะเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบมีพื้นที่ข้างหน้า นิดหนึ่งพื้นที่ด้านหลังมันก็จะปิดไปเลยนะเพราะมันเป็นรถตู้เนาะ มันจะมีด้านหน้ายื่นๆแบบนี้นิดนึงอ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเรามาดูข้างหน้านะ <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวล้อมันอีกแล้ว ล้อมันรู้สึกไม่สมส่วนนะเอาล้อเข้าไปข้างในหน่อยอ่ะผมว่ารถเราเนี่ยที่ไม่สมส่วนนะครับเราเอาเราหุบไปบล็อกหนึ่งเนาะรถเรามันน่าจะกว้างไป อ่ะตรงล้อเราก็ใส่ detail เล็กน้อยทีนี้เราก็จะมาเติมสมมติเราเติมกระจกก่อนแล้วกันนะลวดลายเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะตัวกระจกมันก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บอ่ะส่วนด้านหลังข้างหลังตรงนี้มันจะไม่มีนะมันจะเป็นตู้ปิดทึบๆไปเนาะโอเคเราก็จะได้โครงรถตู้เอ่อรถตู้แหละอืมมาคันหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มาแบบเติมสีสันให้เขานิดหนึ่งอย่างเช่นสีเขียวนะครับรถคันนี้มันจะมีแบบลายสีเขียวนิดนึงอ่ะสมมติเราได้ประมาณนี้นะฮะก็รู้สึกว่ากระจกอ่าอีกชั้นหนึ่งแล้วกันอ่ามันจะได้ดูเหมือนแบบมีความรถตู้เล็กน้อยแล้วอะไรเป็นไฟดีนี่ไฟ <laughs> ไม่น่าได้ก็ข้างล่างนี้ก็แปะเป็นสแลบนิดหนึ่งอ๋อใช่ผมลืมเติมสีส้มลงไปนะครับที่รถมันจะมีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สีส้มนะครับแล้วก็เติมไปหน่อยแล้วกันอ่าพอสีเหมือนปุ๊บมันก็แบบเริ่มเริ่มมาเริ่มได้ feel นะครับมันก็ยังดูเรียบๆอยู่ดีนะครับหรือว่าเราควรเปลี่ยนสีลองเอาบล็อกส้มไว้ข้างในปุ๊บปุ๊บอ่ะก็ปิดไปให้เป็นแบบ detail เป็นร่องนิดนึงอ่ะจะได้ไม่เรียบนะ เออเนี่ยเพิ่มเรียกว่าเพิ่มองศาอ่ะตรงหน้าต่างนี้อาจจะปิดนิดนึงเรียบร้อยนะครับรถสกูปปี้ดูที่เหมือนรถขนส่งน้ำแข็งมากกว่า อ่ะก็ได้รถเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะลานจอดรถของเราโอเคทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมมี plan จะสร้างอะไรนิดหนึ่งนะครับก็คือตรงกลางตรงนี้นะที่ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำพุไปได้ยังไงไม่รู้นะก็คือผมมีแปลนจะสร้างอ่าสิ่งของจากการ์ตูนอีกแล้วนะครับอ่ะเหมือนกับอันนี้เนาะก็จะมี reference มาจากเรื่อง Chainsaw Man นะครับซึ่งผมจะสร้างตัวปีศาจจิ้งจอกนะครับที่มันพุ่งขึ้นมาจากพื้นนะเป็นปีศาจของอากินะครับก็ผมได้ทำการออกแบบไว้แล้วนะครับแต่ว่าในนี้มันกลายเป็นน้ำพุอย่างนั้นเหรอหรือว่าเขาอาจจะไม่ให้เราสร้างแล้วก็ได้นะ <laughs> เหมือนอะไรผู้ใหญ่ไม่อนุมัติเลยมีป้ายแปลว่าห้ามสร้าง สิ่งเน็ต <laughs> สิ่งเน็ตเดี๋ยวเราไปถามหมอบอสดีกว่าน่าจะรู้หมอ หมอมีปกติหมอเขาก็อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรออยู่แบบเอ้ยอยู่ข้างล่างหรือเปล่า หมอจะพาไปเที่ยววันนี้
ไป อ๋อไม่ใช่สิ่งที่จะพาไปดูอะมันเป็นหลังไมค์จริงๆมันก็เริ่มมาตั้งแต่เส้นนี้แหละไอ้เส้นนี้เป็นเส้นแรกที่ทำเมื่อเมื่อวานเพิ่งมาเพิ่มอันนี้ไปถังขยะ
มีถังขยะด้วย
นี่เอาเมืองก็ต้องเป็นถังขยะดินี่เห็นเห็นบาเรลข้างใต้หรือเปล่า
อันนี้คือใช้จริง
ใช้ได้จริงเนี่ยอ่ามันมีระบบกันของหายด้วยหมายถึงว่าแบบ สมมติเราทิ้งของเราทิ้งผิด
อ่าฮะ
เออทิ้งดินไปสี่บล็อกอะมันจะยังอยู่ข้างในบาเรลเห็นปะ
แล้ว อ๋อต้องรอแป๊บหนึ่งเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่รอไม่รออ่าถ้ามันถ้ามันเต็มก็เดี๋ยวมีหน่วยงานมาจัดการ
อ๋อ
อ่า
<laughs> นึกนึกว่าแบบนึกว่าแบบโอ้โหแบบเทคโนโลยี
เป็นไงไง เอาไม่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  โอ้โหจะเก่งเกิน
นึก <laughs> ว่าเทคโนโลยี
นี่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 หน่วยงานก็มาเก็บ
อะไร
ปึ๊บ โอ้
อ่ะอ่ะ
มันก็มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก
อ่ะมันไปไหนอ่ะ
มันยิงลงไปหากระบองเพชรข้างล่าง
อ๋อ
อ่ามันกันการหายไง
นึกว่าแบบใส่ไว้แล้วปุ๊บเดี๋ยวแบบวันต่อมามีพนักงานมาวู้ขับรถมาวู้มาเก็บ
อ๋อ
<laughs> เก็บใส่รถ
อืมขนาดเลยนะ
<laughs> วินี่ต้นอะไรนี่
อ่านี่ก็ เอ่อต้นไม้
โอเค สุดยอดเลยวิสะพานอันนี้สะพานเหล็กสะพานเหล็ก
นี่อันนี้โซนใหม่ใช่พันเหล็ก
มีขายของเล่นปะเนี่ยไม่มีนี่ของปลอมปะเนี่ยสะพานเหล็กปลอมปะเนี่ย
<chuckles> ลองลอง โอ้ย
คือวิวชอบชอบวิวมากคือแบบมันมีนกอันเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่แบบชมนกชมไม้คือตรงเนี้ยมันเป็นเมืองเหมือนเหมือนเป็นเมืองสองฝั่งเพราะมีแม่น้ำขั้นกลาง
โอ้ โอ้ตรงนี้มีนี่แล้วด้วยมีแบบพื้นที่แล้ว
อ่าเพิ่งทำเมื่อคืน <chuckles> เมื่อคืนหมาดๆเลยอันเนี้ย
โอเคอัปเดตล่าสุด
ใช่อันนี้คือล่าสุดจริงทำอยู่กับลุงเบสกับกายถ้าถ้ามองเห็นฝั่งนู้นน่ะจะเห็นพลังงาน
เออ
copper จำนวนมากไหม
อ๋อนี่คือร้านร้านที่ผมสร้างอันนี้โอ้
อ่าใช่ความเจริญเข้าถึงร้านร้านของคุณแล้ว
ความเจริญมาถึงแล้ววะ <laughs> ตอนแรกยังเป็นแบบอะไรนะภูเขาเป็นต้นไม้อยู่ตรงนี้เป็นป่า
อ่า ใช่
เปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ฉะนั้นร้านคุณก็ต้องมีอะไรมาขายแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้โห
มีทางม้าลายให้หน้าร้านด้วย
อืมสุดยอดโอ้มีทางมาลายโอ้สุดยอดต้องมีไฟแดงแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ สะพานเหล็ก
เอางงใช่อันนี้สะพานอันนี้สะพานสอง
เอ๊ะ สะพานไหนวะ โอ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษ
มีสองสะพานเลยเหรอ
อันนี้ ปันสร้างเหมือนกันเพิ่งสร้างไปเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วมองด้านนี้ก็จะสวยหน่อยเห็นทัพโกเลมยืนตรงเห็นไหมต้นไม้มันจะเรียงเสาไฟมันเรียงแบบ
เหรอ เออ
ตามสายตาไป
เหมือนเหมือนไอ้ตรงเหมือนตรงกลางไอ้ตรงนู้นเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่นี้เป็นทับโกเลมโอ้
เออเป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ของเซิร์ฟนี่ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ไปเอ่อมันเป็นทางที่เป็นถนนที่ยาวที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้
ถนนไหน ที่เราเดินอยู่เนี่ยนะ
เนี่ยที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยใช่ มันเป็นเส้นที่ยาวที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้เพราะว่ามันไปที่โรงงานพลอยไงไม้
อ๋อโอ้ยเห็นแล้วนะเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันก็ผ่าน ผ่านเมกะเบสไอ้นุ้ยด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วอะไรอ่ะไอ้สกายบ็อกกำแพงไททัน
เห็นเขาว่าเขาจะมาทำเร็วๆนี้
เร็วๆนี้เหมือนเหมือนเคยได้ยินมาก่อน
เร็วๆนี้ ได้ยินมาตั้งแต่ปีแล้ว
อืมได้ยินมานานแล้วอันเนี้ย
ทางนี้ก็เข้าทะเลทรายก็แถวนี้เดี๋ยวมีป้ายระวังกระต่าย
ต้องมีปั๊มด้วยป่ะปั๊มกลางทะเลทราย
อ่าใช่อาจจะต้องมีอาจจะต้องมีการแวะเติมพลุเติมอะไรกันบ้างใช่นี่คือเส้นที่ยาวที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้
เดี๋ยว อุ้ยโอ้โหเห็นโรงงานแล้วมาสุ่มดวงเอ้ยสุ่มเลขเออแต่สุ่มมาแล้วนี่หว่า
สุ่มเพิ่มหรือเปล่าเออคุณจะเป็นคนดวงดี
ใช่ ต้องจับแบบอะไรเนี่ยมันเป็นเลขเดียวเหรอหรืออะไร จับสามเลขเหรอ
ฮะ อ่า
สามเลขท้าย
แล้วแต่แล้วแต่เราอาจจะเอาสองเลขหรือสามเลขอะถ้าสามเลขก็กดถึงอันที่สาม
สามตัวท้ายผมเอาสองตัวท้ายดีกว่า
ก่อนกดต้องสักการะเคารพ
ก็ได้ก่อน
ทับโกเลม double kill ก่อน
<laughs> เกลียดชื่อต่อท้าย
<chuckles>
เฮ้ยมีเพลงด้วย
เอ้ยมีดิ
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไซมอนทำ
เดี๋ยวมีเพลงด้วยวะ
ได้เวลาแล้ว
อ่า
กดได้เลย
ปั๊บเลขที่ออก ไม่ออก
ไม่ออกจริง
แปด เจ็ดแปดอันนี้หมดแล้วใช่ไหมหมอว้าว
เจ็ดแปดเหรอ อะไรวะเนี่ยเห็นฟุกแบบลอยกลางอากาศ
ว้าย ว้าวอันนี้ไม่ได้กดบินนะเนี่ยแต่บินได้
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วอันนี้คือทัวร์หมดแล้ว
แล้วสรุปตรงนี้ตรงนี้ยังไงเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นนะไอ้กายมันแกล้งไอ้น้ำพุอ่ะ
นึกว่าแบบจะมีโปรเจกต์อะไรจะทำมันผู้ยักษ์อะไรตรงนี้หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไอ้กายมันแกล้งอะนะมาเห็นว่าฟุกจะมาทำไอ้นั่นไงไอ้หมาป่าที่พวกแบบ
ใช่โอเคทุกคนในเมื่อมันไม่มีปัญหาอะไรเราก็มาสร้างกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวปีศาจจิ้งจอกจาก Chainsaw Man Let's go
I know we only met just now, and I don't wanna freak you out now. But baby, all I think About is you and me up in a tree, yeah. You whisper something in my ear. The only thing I wanna hear. Oh, you tell me that you think about us K I S S I N G, yeah. I go and pay at the bar. You go and order a car.
ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า ลุงเบสทำอะไร วันวันหนึ่งของเขามีแต่การวาง copper วาง วางซิกแซกวาง และขุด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 และวาง เขาทำการหา copper ชิ้นใหม่ ที่หาเท่าไหร่ ก็ไม่เจอ อู้นั่นไง เหมือนเขาจะเจอแล้ว เขาเจอบางอย่างใน Ender Chest และกำลังหยิบมา ไม่เจอเหมือนเดิม <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนสำหรับตัวปีศาจจิ้งจอกของเรานะครับโอ้โหก็ค่อนข้างที่แบบดูน่าเกรงขามเนาะแบบน่ากลัวมากเลยเนี่ย <laughs> ดูฟันดินี่ผมได้ไอเดียมาจากพี่ปิ้งนะพี่ปิ้งบอกว่าลองทำฟันเป็นอันนี้ดูนะครับผมก็แบบแหลมๆนะครับก็อันนี้ผมออกแบบใน Single Player นะครับตอนนี้ผมไลฟ์ด้วยเนาะก็ใครที่มาดูทันก็จะเห็นนะแต่ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟจริงแล้วนะครับโอ้โหแล้วก็มีการตกแต่งพื้นเล็กน้อยเนาะให้เหมือนแบบมันพุ่งขึ้นมาจากดินจริงๆใครที่ดู Chainsaw Man ก็จะรู้นะว่ามันจะมีแบบคนอัญเชิญเนาะมีชนเรียกมาอะไรเงี้ยก็คือในเรื่องก็คือเป็นอากินะครับซึ่งตอนนี้มันมีแต่จิ้งจอกพุ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันต้องมีคนเรียกด้วยใช่ไหมอ่าซึ่งผมก็เตรียมอากิคุงไว้แล้วนะครับอ่าอยู่แถวๆนี้ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะอ่าสวัสดีครับโอเคเราก็ได้หัวของอากิคุงมาแล้วนะครับอ่ะอย่างรวดเร็วนะก็ตอนแรกว่าจะให้อากิคุงยืนแถวๆตรงนี้เนาะแล้วก็แบบเรียกใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันมีแบบเนี่ยมีจิฟูยุตรงนั้นอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมย้ายมาฝั่งนี้แล้วกันนะฮะอ่าฝั่งนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะข้างๆแบบนี้ยืนตรงขอบนี้เลยละกันอากิคุงตรงนี้ปึ๊บอ่าคือในเรื่องมันจะต้องแบบทำมือนิดนึงเนาะอันนี้เราก็แบบชูมือไปแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีนิ้วอยู่แล้วอ่ะก่อนอื่นเราก็ใส่หัวให้น้องใส่เสื้อใส่อะไรเรียบร้อยอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับอ่ะเราก็ตั้งให้เขามีมือนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้มันชี้ไปทางนู้นนิดนึงเขาก็จะชูมือขึ้นแบบนี้อ่า อาจจะขยับขานิดนึงว่าขาตอนนี้แบบยืนเคารพธงชาติไปหน่อยปึ๊บอ่ามีความแบบโน้มนิดนึงอ่าแล้วก็จะได้อะไรเท่ๆแบบนี้นะครับนี่มีตัวละครแล้วก็มีจิ้งจอกพุ่งขึ้นมานะครับโดยที่จิ้งจอกตัวนี้ก็จะมีร่องรอยด้วยนะครับนี่คือกัดแบบกัดอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยออกมาเป็นแบบน้ำสีเหลืองนะครับอ่าก็ลองคอมเมนต์มาดูนะว่าจิ้งจอกตัวนี้กัดอะไรนะครับทำไมถึงมีแบบเลือดหรือน้ำสีเหลืองออกมาโอเคแต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะเติมเพลงเข้าไปให้ด้วยนะครับอ่าก็คือเพลงจากเรื่องนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมกะว่าจะสร้างแถวๆตรงนู้นนะฮะก็คือข้างใต้มันน่าจะโล่งๆนะครับที่เราถมดินไปก็เดี๋ยวเรามาทำเพลงกันดีกว่านะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อ่ะตอนนี้ผมก็ทำเพลงเสร็จแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราลองเดินกลับไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดินกลับไปหาอากินะครับเดี๋ยวเขาก็จะเปิดเพลงให้เราฟังนะปึ๊บพอเดินมาปึ๊บตรงนี้แถวนี้มันก็จะมีเพลงขึ้นอ่า อันนี้ก็เป็นเพลงในเรื่องนะครับมันก็อยู่ข้างหลังเราตรงนี้นะครับเป็นเพลงเปิดของเรื่องนี้เนาะ Chainsaw Man ใครไม่เคยดูก็ไปดูได้นะครับหรือว่าใครอ่านมังงะอะไรเงี้ย อ่ะเพลงมันก็จะเล่นสองรอบเนาะซึ่งผมก็ใส่ตัว Sculk Sensor ไว้เนาะเวลาเดินผ่านปุ๊บมันก็จะมีเพลงขึ้นนะก็ใส่ไว้สองที่นะครับก็คือข้างล่างตรงนี้กับข้างบนตรงนี้ก็ใส่นะครับเวลาใครเดินผ่านเนี่ยเดี๋ยวเพลงก็ขึ้นของมันเองนะก็คือใช้ระบบเดียวกับตรงที่เราสร้างตรงนู้นเลยก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้นะผมซ่อนประตูเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่เปิดก็เปิดตรงนี้นะเราก็เดินเข้าไปอ่าเราก็จะเจอกับห้องวงจรนะครับขนาดใหญ่นะก็ผมเอากระจกล้อมไว้เรียบร้อยนะเผื่อแบบเข้ามาปุ๊บแล้วแบบเผลอมือลั่นคลิกขวาอะไรเงี้ยเสียงเพี้ยนนะครับจบเลยแบบนี้ก็จะมีตรงนี้นะเป็นตัว sculk sensor นะครับเนี่ยเวลาโดนปุ๊บเพลงก็จะเล่นนะก็วงจรเพลงอันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะผมก็ไปเอามาจาก YouTube นะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ตัว i ได้เลยนะอ่ะตรงนี้ก็จะมีวงจรที่แบบควบคุมว่าแบบเล่นห้ามเล่นซ้ำนะแล้วก็ต้องรอเพลงจบก่อนอะไรเงี้ยถึงจะเล่นได้อะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็เป็นการใช้ dropper เนาะโอเคเราก็ออกแล้วก็ปิดเหมือนเดิม เนียนกริปโอเคก็คงจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับตอนนี้ผมก็โดนกินไปเรียบร้อยก็ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะหาเวลามาให้นะกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย